อันนี้เป็นร้านอาหารที่เราทานที่ทูรูฝานนะครับ ในวันที่ 19 เมษายนนะครับ เป็นมื้อเที่ยงนะครับ
ใช่เออแหมต้องให้จัดฉาก อาชีพจับคู่อาชีพของเรานะ สามคน
ใช่
ตุ๊กตาถามหน่อยดิ ที่นี่เขาเป็นอิสลามเหรอ ทานที่ร้านเนี่ยเป็นอิสลามปะ
สิทธิพงศ์ สิทธิพงศ์ สิทธิพงศ์ไปไหนก็ไม่รู้
พี่เข้ามาเลยสองคน
ไม่รู้ไปไหน